ฮัลโหลสวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับกับน้องไหวมะเขือม่วงนะครับผมจากช่องไม่ไหวบอกไหวชาแนลเพื่อนๆโอเควันนี้นะครับผมเรามา challenge ด้วยงบ101บาทนะเพื่อนๆกับ
可以看到你的 头了哦。
เกม Mahjong Ways ครับของค่าย PG ในหน้าเว็บ sand24h นะครับผมแปะลิงก์
快点吧，我的花都谢了。
ของเกมไว้ ให้ที่ใต้คลิปนะครับผมเพื่อนๆไปดูกันได้นะครับผม เรามาลองกันดู กับการที่เราจะลองมาค่อยๆปั้นอีกตัว101 บาทให้ได้เท่าไหร่เรามาดูว่า จะเฮงไหมตานี้ ไม่ค่อยเข้านะเพื่อนวันนี้ดวงไม่ค่อยดีเลย ลองกดออโต้เลยกันขี้เกียจคลิกครับผมตา30ตามา เข้าไหมไม่ค่อยเข้านะเพื่อนวันนี้ไม่ค่อยเข้า
东月一边红，二条，
เข้าไหมเข้านิดนึง ค่อยๆปั้นไปโอ้โหโอ้โหตัวไวครับผม ค่อยๆปั้นไป การปั้นนี้ต้องแบบช้าๆนะเพื่อน ถ้าเราแบบคาดหวังกับมันไปเนี่ยคือแบบโอ้ไม่ได้ค่อยๆปั้นไปเพื่อนดูว่าปั้นไปจะได้เท่าไหร่ ก็ค่อนข้างยากนะเพื่อนยังยากมันยากอยู่ ส่วนมากเพื่อนๆจะเห็นใช่ป่าวว่าน้องไหวจะเล่นตาหนักไปเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าอุ้ยวายสวยโอ้โห15 บาทค่อยๆมาแล้วเพื่อนมาอีกไหมมาอีกครับผม มาอีกไหมโอ้โหค่อยๆปั้นไปค่อยๆปั้นไป101 บาทนั่นเพื่อนดูว่าปั้นได้เท่าไหร่ ที่ตาละ2 บาทนะเพื่อน งบน้อยใส่น้อยนะอย่างบน้อยอย่าใส่เยอะนะเพื่อนบอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะว่าน้องไหวมะเขือม่วงไม่เตือน เข้ายากเข้ายาก โอ้โหสวยงาม มาอีกไหมไม่มาได้โอ้ไม่คือแตกสวยก็จริงแต่ว่าได้เงินน้อยเพื่อน โอเคอะเบ็ดเพิ่มเป็นตาละ3แล้วกัน ที่30ตา
二条，
มาอีกไหมมาอีกไหมไม่มาแล้ว คือถ้ามันแตกบ่อยแล้วคือแบบมันแตกแบบ
东月一边红，
มันแตกบ่อยแล้วคือมันแล้วมันได้นิดหน่อยมันก็โอเคนะเหมือนแต่อันนี้คือแบบแม่งเงียบเงียบติดต่อกันเป็น7-8ตาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวปะ
二条，
มาอีกไหมมาอีกไหมมาอีก ค่อยๆปั้นไป
五条，
อ้าวสวยงาม
两倍
มันไม่ถึงใจอะเพื่อน challenge นี้แบบน้องไหวก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ไง คือมันไม่ถึงใจ มันต้องใจเย็นๆ ใจร่มๆอะเพื่อนๆ เข้าไหม เห็นปะ3 บาทได้ 0.15 อย่างเงี้ย มันไม่เร้าใจอะเพื่อน แต่ถ้าคุณผู้ชมขอมาว่าขอลองงบที่ 100 บาทเงี้ย 101 บาทเงี้ย ลองเล่นให้ดูหน่อยว่าปั้นได้เท่าไหร่ ก็ทำตามคุณผู้ชมนะ อย่างนี้ อย่างนี้สวย อย่างนี้สวย มา มาวายมา ไอ้ scatter เข้าไหม โอ้โห พอได้ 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 มาอีกไหม มาอีกครับผม เริ่มขึ้นละ เริ่มขึ้นแล้วเพื่อน เราต้องใจเย็นๆนะ ไม่ค่อยเข้า ไม่ค่อยเข้า ไม่เข้า ไม่เข้ายาก เข้ายาก ออโต้อีกสัก10ตานะ เข้ายากว่ะเพื่อน เข้ายาก กดไปเรื่อยๆเพื่อน โอ้โห ขอเข้า เข้าไหม เข้า เข้า เข้าเถอะ เข้า เข้าให้กูเข้า เข้า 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 เข้าไหม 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 โอ้โห เอ้ย เข้ามา ขอให้เข้ามา โดน โดน โดนไหม โอ้โห แม่งโคตรเสียดายเพื่อน โอ้โห โอ้โห เพื่อน สรุปคือมาจองเว งบ 100 บาทขุดไม่ขึ้นนะเพื่อน โอเค เดี๋ยวเรามาลองเกมอื่นดูกับที่งบ 100 บาท เดี๋ยวน้องไหวขอตัวไปเติมเงินก่อน โอเคนะเพื่อน เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าสัก 5 เกมเนาะว่า 100 บาทสัก 5 เกมว่าเกมไหนที่มันจะเข้าอ่ะ เกมในดวงใจของเราอ่ะ ขุดขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ